สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เที่ยวหาดจอมเทียนกันนะคะ วันนี้ไปรถสองแถวนะคะ พาคุณลุงมาธุระด้วยค่ะ แล้วก็มาเดินจอมเทียนกันนะคะ เพื่อนๆวันนี้มาดูบรรยากาศ ตอนเกือบเที่ยงๆนะคะ บรรยากาศจอมเทียนก็ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเดินชมชายหาดกันเลยนะคะ ถ้าภาพสั่นขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ใช้มือ ถ่ายเอานะคะ วันนี้พามาเดินที่ จอมเทียนโค้งดงทานนะคะเพื่อนๆ ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้โรงแรมนะคะ ชายหาดมันเงียบมากเลยนะคะสะอาดด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็มีนักท่องเที่ยวมาอัปเดตกับปลาย วันนี้เดินไกลมากเลยค่ะเพื่อนๆสุดหาดดงตาลเลยนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศกันนะคะ สวยดีค่ะเลยถ่ายให้ดู น่าจะเป็น สวนเด็กเล่นหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้ โหเดินไกลมากค่ะวันนี้ แดด ร้อนมาก อันนี้ สุดหาดดงตาลเลยนะคะขึ้นซอย5นะคะอันนี้ไม่รู้ดอกอะไรค่ะเพื่อนๆตอนแรกคิดว่าดอกเฟื่องฟ้า แต่ไม่สูงจังไม่ใช่แล้วนะคะไม่รู้ดอกอะไร กลับเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ เดินมาซอย5นะคะ พระตำหนักและขึ้นรถ2แถวนะคะ เดินทางกลับแล้วนะคะวันนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ ฝากช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ